ตลอดระยะเวลา 9 ทศวรรษ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สถาบันการศึกษาที่สร้างบุคลากรที่มีคุณภาพสู่สังคมทั้งในระดับชาติและระดับโลก ทั้งยังมีบทบาทสำคัญบนเส้นทางประชาธิปไตย คอยอยู่เคียงข้างประชาชน และเดินหน้าขับเคลื่อนสังคมอยู่เสมอ จนกลายมาเป็นจิตวิญญาณธรรมศาสตร์ที่ถูกส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ย้อนกลับไป 2 ปีหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 มหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมือง ได้ถูกก่อตั้งเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2477 ปักหมุดสู่การเป็นตลาดวิชา เพื่อให้ประชาชนทุกระดับได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียม แต่ในปี 2490 เกิดเหตุการณ์ทางการเมืองครั้งสำคัญ ส่งผลให้มีการยกเลิกระบบตลาดวิชา และเปลี่ยนเป็นมหาวิทยาลัยปิดในปี 2492 โดยแบ่งออกเป็น 4 คณะ คือ คณะนิติศาสตร์ คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี คณะรัฐศาสตร์ คณะเศรษฐศาสตร์ และเปลี่ยนชื่อมาเป็นมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในปี 2495 ภายหลังการเปิดการเรียนการสอนเรื่อยมาจนครบรอบ 20 ปีแห่งการสถาปนาในปี 2497 ได้มีการสร้างหอประชุมใหญ่ นับว่าเป็นหอประชุมที่ใหญ่ที่สุดณเวลานั้น โดยนักศึกษาธรรมศาสตร์ได้มีส่วนร่วมในการหาทุนเพื่อร่วมสร้างหอประชุมผ่านการแสดงละครเวที นับจากนั้นมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้มีบทบาทสำคัญในการต่อสู้ และร่วมเรียกร้องรัฐธรรมนูญให้กับสังคมไทย กระแสประชาธิปไตยเริ่มเบ่งบานในหน้าประวัติศาสตร์ไทย จากเหตุการณ์ 14 ตุลาคม 2516 นำมาสู่การร่างรัฐธรรมนูญได้สำเร็จ การต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยยังไม่สิ้นสุด เหตุการณ์ 6 ตุลาคม 2519 ได้สร้างความบอบช้ำอย่างรุนแรงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์จึงเป็นสถานที่ที่หล่อหลอมจิตวิญญาณความเป็นธรรมศาสตร์ หรือจิตวิญญาณการต่อสู้เพื่อปวงชนและความเป็นเสรีประชาธิปไตย จากแม่โดมท่าพระจันทร์สู่โดมเปลือยขวัญศูนย์รังสิต มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ไม่ได้หยุดเพียงแค่การเรียนการสอนในด้านสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์เพียงเท่านั้น แต่ยังเริ่มเปิดการเรียนการสอนด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์สุขภาพ โดยขยายพื้นที่การศึกษาไปยังศูนย์รังสิตและเปิดสอนนักศึกษาชั้นปีที่ 1 เป็นรุ่นแรกในปี 2529 พร้อมกับการเปิดโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติให้บริการแก่ประชาชนทั่วไปครั้งแรกในปี 2530 โดยเป็นโรงพยาบาลที่มีศักยภาพในการให้บริการสูง มีการรักษาพยาบาลครบทุกสาขา ครอบคลุมแก่ผู้ป่วยทุกระดับ และเป็นสถานที่เรียนของนักศึกษาแพทย์อีกด้วย ต่อมาในปี 2541 ประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพในการจัดแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 13 รัฐบาลได้ก่อสร้างสนามกีฬาเพื่อรับรองการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกม ณ สนามกีฬามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต และจัดสร้างอาคารต่างๆ เป็นจำนวนมาก ทำให้ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตมีบทบาทสำคัญในการรับรองการจัดการแข่งขัน และเป็นที่พักสำหรับนักกีฬาจากทั่วโลก ในปี 2548 มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้เปิดการเรียนการสอนที่ศูนย์ลำปางเป็นครั้งแรก เพื่อขยายโอกาสทางการศึกษาไปยังภูมิภาคอื่นๆ ตามนโยบายของการขยายโอกาสทางการศึกษาของทบวงมหาวิทยาลัย และในปัจจุบันได้มีการเรียนการสอนใน 5 คณะ 1 วิทยาลัย เมื่อเวลาผ่านไป มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้มีการพัฒนาอย่างรอบด้านและครอบคลุมมากที่สุด เพื่อมุ่งสู่การเป็นเมืองมหาวิทยาลัยอย่างเป็นรูปธรรม แต่ในปี 2554 ได้เกิดเหตุการณ์มหาอุทกภัยครั้งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย พื้นที่กว่า 2,400 ไร่ของศูนย์รังสิตถูกน้ำท่วม ด้วยจิตวิญญาณของการรับใช้ประชาชน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้จัดตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราว เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมขึ้น ที่ศูนย์รังสิตมีผู้ประสบภัยมาพักพิงถึง 7,000 คน การขยายพื้นที่ทางการศึกษายังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ศูนย์นวัตกรรมอุดมศึกษาจึงถือกำเนิดขึ้นในพื้นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์พัทยา เพื่อเป็นศูนย์บริการทางวิชาการ และเป็นเรื่องที่น่ายินดี ศูนย์พัทยาได้รับการอนุมัติจากคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ให้จัดตั้งเป็นเขตส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษ เพื่อกิจการพิเศษทางการแพทย์ครบวงจรหรือ EECMD เมื่อปี 2562 ที่ผ่านมาหลังจากนั้นเพียง 1 ปี ในปี 2563 และ 2564 ก็ได้เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ขึ้นในประเทศไทยและทั่วโลก ธรรมศาสตร์จึงได้จัดตั้งโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์ขึ้นภายใน 48 ชั่วโมง นับเป็นโรงพยาบาลสนามแห่งแรกของประเทศไทย ด้วยความร่วมมือของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ และภาคีเครือข่ายโรงเรียนแพทย์ 5 สถาบัน ตลอดระยะเวลากว่า 9 ทศวรรษที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้ยืนหยัดเคียงข้างประชาชน และผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพสู่สังคมมากมาย หลังจากนี้ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จะยังคงเดินหน้าสร้างคนแห่งอนาคต เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาประเทศต่อไป